วันนี้ต้องบอกว่าผมจะมาชี้ชัดเรื่องงาดำแล้วนะ ก่อนอื่นขอเตือนภัยก่อนเลยนะครับสำหรับพ่อพ่อแม่แม่โดยเฉพาะแม่ผมเองเนี่ยคุณนายเพ็ญศรีนะครับอายุ เจ็ดสิบ ปี เคยมีวันหนึ่งเข้าครัวครับนั่งตักงาดำดิบๆกินเลย ก็เลยเตือนแม่ด้วยความรู้ Gen Y เลยครับว่านี่งาดำเนี่ยเรามีความสามารถในการกินได้แค่วันละเท่านี้ครับคือหนึ่งช้อนโต๊ะเท่านี้เลยซูมมาเลยครับได้แค่ช้อนนี้เลยนะถ้าใครกินเกินช้อนนี้เนี่ยอ้วนนะครับแล้วก็ตับไตจะพังพลังงานมันสูงเกินไปแล้วข่าวร้ายครับถ้าเกิดว่าเอากล้องจุลทรรศน์เนี่ยซูมเข้าไปนะอาจจะเจอเชื้อราด้วยเธอนะมันกลายเป็นว่าอ้าวกลายเป็นจากคุณเนี่ยกลายเป็นโทษนะครับทีนี้ทางอย.เนี่ยก็บอกว่าอ้าวช่วงนี้นะครับน้ำมันงาดำสกัดเย็นก็เลยมาแรงเพราะว่าเขาสกัดตัวเม็ดผงเนี่ยมาเป็นน้ำมันบริสุทธิ์แบบนี้แล้วนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเคาะซ้ำกำซัดครับหลายคนดูทีวีบอกว่าอ้าวฉันก็กินงาดำอยู่นี่หว่ากลายเป็นนี่ครับพอมันเป็นเม็ดแบบนี้หลายคนครับเป็นทาสการตลาดนะไม่ใช่งาดำแล้วมีแต่น้ำมันอะไรก็ไม่รู้ห้าชนิดเจ็ดชนิดสิบสองชนิดแล้วสรุปงาดำเหลือเท่าเศษขี้เล็บครับกินแทบไม่เห็นผลเลยของเราครับเป็นเจ้าแรกเลยที่เป็นงาดำบริสุทธิ์ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งเม็ดนะฮะในเม็ดนี้มีแต่งาดำเลยแล้วเม็ดอื่นครับห้าร้อยมิลลิกรัมครับแบรนด์อื่นแต่ว่าของเราครับหกร้อยมิลลิกรัมเต็มเต็มเม็ดเลยนะครับก็เลยสามารถบรรจุได้แค่ขวดละยี่สิบเม็ดเท่านั้นและนี่เป็น Amado นะครับสลากทองชิ้นที่สองในรอบสิบสองปีปกติสลากทองจะมีแค่คอลลาเจนนะครับซึ่งข้อดีตัวนี้ครับช่วยเหมือนคอลลาเจนทุกอย่างเลยแต่ไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีเนื้อปลา พ่อพ่อแม่แม่ที่กินเจนะครับมังสวิรัติกินได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยแม้กระทั่งแคปซูลก็ได้โลโก้ด้วยนะครับเป็น vegetarian แคปซูลนะครับคือเจทานได้มังสวิรัติทานได้นะครับการันตีว่าไม่มีเนื้อสัตว์นะครับมีฮาลาลด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ข่าวดีคืออะไรครับพอเราไม่เจือน้ำมันอื่นๆให้ต้นทุนถูกๆขายแพงๆแล้วเจ้าของรวยๆเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้ครับพอเป็นเม็ดแบบนี้ขนาดหกร้อยมิลลิกรัมเนี่ยมันจะกลั่นกรองออกมานะครับเป็นเซซามีนได้ หนึ่งจุดหกหก มิลลิกรัมต่อเม็ดพอดีเซซามีนช่วยเรื่องอะไรบ้างอย่างแรกเลยครับไปลอง search วิจัยดูว่าเขาลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งนะฮะที่สำคัญนะครับตัวเซซามีนเนี่ยช่วยลดการปวดข้อปวดกระดูกเหมือนคอลลาเจนเลยแต่ไม่ต้องกินเนื้อสัตว์นะครับมือไม่ชาเท้าไม่ชาตัวนี้ครับผมจะดกดำไม่งอกไอ้ที่งอกก็งอกไปแต่ที่ยังไม่งอกมันจะไม่งอกเพิ่มนะครับแล้วข้อดีนะครับเป็นผลประโยชน์แฝงนะลดไขมันลดความดันลดคอเลสเตอรอลคนเป็นเบาหวานก็กินได้นะครับแล้วประหยัดค่านวดแผนไทยด้วยตัวนี้กินแล้วเนี่ยเหมือนได้ร่างใหม่ในทุกบ่ายเลยนะครับจะไม่หลับนกไม่เพลียไม่อยากนอนกลางวันนะครับจะรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าใช้ร่างกายเนี่ยได้ตอนบ่ายเลยแล้วตอนกลางคืนหลับลึกมากขึ้นหายใจไม่ตื้นด้วยครับสุดปอดมากขึ้นนะครับไปดูนี่เลยครับแม่หมูในวัยเจ็ดสิบสองปีครับเมื่อก่อนครับเดินไปเนี่ยก็รู้สึกว่าปวดเส้นขานะเลือดไม่ค่อยเดินครับก็ต้องนวดแผนไทยตลอดครับนวดทุกวันจนเงินเนี่ยหมดไปกับค่านวดครับแต่มากินนี่ครับเป็นหนึ่งในผู้วิจัยของเรานะครับร่วมกันพัฒนาครับแบล็คเซซามีนสำหรับผู้สูงอายุครับเจ็ดสิบสองปีพอกินไปทุกวันนี้ครับงาดำ Amado จะ ล้วนๆหกร้อยมิลลิกรัมไม่เจือน้ำมันอื่นๆให้ต้นทุนถูกๆขายแพงๆนะครับไปเที่ยวไปวัดเต็มที่เลยใช้ชีวิตต่างประเทศมีความสุขเลยนะครับที่สำคัญตัวนี้นะมีผลวิจัยนะครับว่างาดำเนี่ยมีแคลเซียมมากกว่านมวัวถึงหกเท่าหลายคนบอกว่าอยากจะดูแลกระดูกดูแลแคลเซียมแต่พอไปกินนมท้องเสียอีกนะครับกลายเป็นว่ามีกลูเตนอีกภูมิตกอีกนะครับวันนี้ทุกคนอามาโดมาแล้วผมเข้าใจว่าหลายคนเนี่ยมีประสบการณ์ร้ายๆนะครับกินงาดำแล้วรู้สึกว่าเปลืองตังค์นะครับกินแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับวันนี้ครับของเราครับผ่านการวิจัยมาแล้วว่าเป็นงาดำทั้งเม็ดเลยนะเพียวๆเลยครับวันนี้กินเข้าไปหลังอาหารเช้าเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าได้งาดำทั้งเม็ดครับไม่มีน้ำมันอื่นๆมาผสมให้ต้นทุนถูกๆขายแพงๆครับของเราครับมีแต่งาดำทั้งเม็ดเลยหกร้อยมิลลิกรัมนะครับกินได้วันละหนึ่งเม็ดหลังอาหารเช้านะครับไปดูภาพโรงงานครับของเราครับโรงงานระดับมหาชนครับอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เรียบร้อยครับตัวนี้ใช้นวัตกรรมน้ำมันงาดำสกัดเย็นเพิ่งนำเข้าเครื่องมาผลิตในประเทศไทยเป็นโรงงานแรกๆของประเทศไทยนะครับปกติน้ำมันงาดำเนี่ยเราต้องใช้ประเทศญี่ปุ่นผลิตเท่านั้นนะครับวันนี้เขาซื้อเครื่องจักรลงทุนมาแล้วยี่สิบกว่าล้านนะครับเพื่อให้อามาโดครับฟื้นฟูกิจการด้วยงาดำตัวนี้เลยแล้วเราครับเป็นกระบอกเสียงของคนไทยว่าต่อไปนี้นะเธอไม่ต้องกินงาดำที่เป็นโอ้โหน้ำมันเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ชนิดแต่มันใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยเป็นการตลาดนะครับของเราทั้งเม็ดครับเป็นงาดำจากแม่ฮ่องสอนนะทุกการซื้อครับได้ช่วยชาวบ้านที่แม่ฮ่องสอนด้วยอุดหนุนนะครับวัตถุดิบจากไทยแต่ว่าเครื่องจักรเนี่ยเราต้องนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ